ไปดูเหตุการณ์เจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่จับกุมขบวนการค้าใบกระท่อมรายใหญ่ในจังหวัดสงขลาได้สองรายยึดใบกระท่อมได้ถึงหกร้อยกิโลกรัมค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่นำโดยนายทวีวุฒิสังขสิรินายอำเภอหาดใหญ่ค่ะเข้าแผนปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่และปราบปรามยาเสพติดจับกุมขบวนการค้าใบกระท่อมรายใหญ่ได้สองรายยึดใบกระท่อมได้หกร้อยกิโลกรัมขณะขนมากับรถยนต์กระบะสองคันขณะที่เจ้าที่ฝ่ายปกครองได้ตั้งจุดตรวจบนเส้นทางลัดในพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักที่เชื่อมต่อกับชายแดนไทยมาเลเซียและพบว่าเส้นทางนี้เนี่ยมีการลักลอบขนใบกระท่อมกันมากที่สุดการจับกุมในครั้งนี้ได้ผู้ต้องหาหนึ่งคนก็คือนายสิทธิศักดิ์ดำหนูอายุสามสิบปีขณะขนใบกระท่อมมากับรถยนต์กระบะทะเบียนกไก่ออ่างห้าแปดเจ็ดแปดสงขลาส่วนรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบอยไม้ทอทหารห้าสามสามเจ็ดพัทลุงคนขับหลบหนีไปได้ค่ะหลังจากพยายามขับหลบหนีแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ไล่ติดตามยิงล้อรถนะคะจนรถนี่ยางแตกแล้วก็ต้องทิ้งรถหลบหนีนอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีรถกระบะอีกคันที่สามารถหลบหนีไปได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับใบกระท่อมที่ได้ทั้งหมดนะคะพบว่าถูกลำเลียงมาจากพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อไปส่งให้กับลูกค้าตามใบสั่งทั้งในจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ยังพบว่ายังคงมีขบวนการพยายามลักลอบนำเข้ามาอย่างหนักจากแรงจูงใจในเรื่องของราคาที่ซื้อมาเพียงแค่กิโลกรัมละสองร้อยบาทแต่ขายได้สูงถึงกิโลกรัมละหกร้อยถึงแปดร้อยบาทค่ะ